โอ้ยคันจังเลยคันคัน เห็นนะว่าเกาอยู่อะ ยิ้มนี่ควายยิ้มเห็นไหมนี่ไงไก่ บ้านเขาอยู่อย่างนี้นะคะ
มีอาหารให้เธอไง
มีอาหารให้เธอไง
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องสามหมูซ่า Channel นะคะสามหมูซ่าพามาเที่ยวที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ
สามหมูซ่า พี่เคยมาแล้วตอนเข้าค่าย
อ๋อพี่โต้เคยมาแล้ว นี่มีจักรยานด้วย ไปเลือกจักรยานได้เลยเหลือเท่านี้ คือตอนนี้เราจะเปลี่ยนแผนนะคะ เดินดีกว่าเนาะ จะได้ชมธรรมชาติอย่างเต็มที่ ไปเลย
นกเต็มเลย นี่ยืนบนบัวได้
โอ้นี่มีบัวกระด้ง
ใช่ยืนได้
ที่พี่โต้เคยขึ้นไปยืนใช่ไหม ไปเลยไปดูข้างในเลย มีเรือถีบด้วยนะ
ไม่อยากเพ
เขาถีบเรือกันเนี่ยเห็นไหม
ตอนที่มาตอนเข้าค่ายมันมีเป็ดนะ
โอ
มันมีเป็ดอ้ยู่
นี่เรือ
มีเป็ดมาแล้ว
ทางด้านนั้นคืออะไรพี่โต้
ที่ให้อาหารไก่ชินนี่
ที่ให้อาหารไก่พี่ต้นน้ำ ไก่ที่แบบว่าน่ารักน่ารักไง
ให้อาหาร
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
เฮ้ยควาย
อุ้ยควาย เห็นควายอยู่ตรงนู้น เฮ้ยดูไก่ น่ารักจังเลยไก่
นี่ที่ ใส่อาหาร
อ๋อตรงนี้ที่หยอดอาหาร
นี่ไงชิงกี้
หยอดอาหาร
นี่
หยอดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หยอดลงเลย
เป็นยังไงอ่ะอาหาร
อ่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้
เดี๋ยวนี้มันหมดอ่ะเกือบหยิบไปแล้ว
เอาหมดเอาใหม่เอาใหม่
เกือบหยิบเลย่
นี
ชิง
เฮ้ยนี่ไงไก่ บ้านเขาอยู่ในนี้นะคะ
มีอาหารให้เธอไง
มีอาหารให้เธอไง ต้องทำยังไงออกมาถึงจะให้เขากินได้อ่ะ ต้องเปิดอาหารคือข้าวเปลือกใช่ไหม
เขาแกะหนูหน่อย
นี่อาหารเขาอยู่ในนี้ กินอาหารไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้กินใหญ่เลยกินปับปับปับ เฮ้ยดูหัวดิ <laughs> เอ็ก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  ไก่ร้อง ถึงแล้วโอ้นี่ควาย เป็นควายแคระนะเนี่ย ตัวนี้เหมือนอายุเยอะเลย
โอ้ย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 
โอ้มาพร้อมกันเลยอุ้ย กิน
ไอ้ตัวนั้น
ตัวนี้อ้วนเหมือนฮิปโป แล้วตัวข้างหลังอะ ข้างหลังเป็นโคน โอ้ยเบื่อแล้ววันนี้คนมาแบบเยอะมากเลย อิ่มแล้ว ไม่อยากกินแล้ว พอแล้ว เอาให้ถ่ายรูปเหรออ่ะยิ้ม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  บ๊ายบาย ไปก่อนนะ ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
แมลงวัน
ยิ้มดูดิ ไม่แปรงฟันนะดูดิ นั่นฟันเหลืองเลย ที่หลังแปรงฟันด้วยนะกินเสร็จแล้วอะ
ไอ้ม้าแคะไปดูม้าแคะ
เฮ้ยม้าแคะ พี่น้ำเห็นยัง
ม้าแคะ
ม้าแคะขนมครก
ม้าแคะ
ไม่ใช่ ม้าแคะคือม้าตัวเล็กนะคะทุกคน นี่ม้า
พี่ขา พี่ขาแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารักจังเลย โอ้ใช่เขาท้องแน่เลยอ่ะ ดูสิดูท้องใหญ่มากเลยอ่ะ
ท้องทุกตัว
พี่โต้ท้องมาลูก พี่โต้ท้องหรือเปล่า <laughs> พี่น้ำจับเอา พี่น้ำมาจับให้ได้หน่อย จับตรงหัวตรงนี้นะโมจับให้ดูหน่อย จับหน่อยแม่จับหน่อยนะแม่จับหน่อยนะอย่าดีดนะอย่าดีดนะโอ้โหเฮ้ยทำไมเดินมาตรงเลย <laughs> กลัว เดินมาอย่างตรงเลยไม่สนใจเลย พี่โต้จับยัง ขนเป็นไงบ้าง
มันหมา
ขนเหมือนหมา กินแบบไม่สนใจเลยดูดิไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะ เออเลี้ยงไว้2ตัวก็ดีนะหญ้าแบบไม่ต้องขึ้น
เลี้ยงตุ๊กตาก็ได้
เลี้ยงได้ไหมหมาแคะเนี่ย ดูสิเขากินหญ้าใหญ่เลย เตียนเลยค่ะ ไม่ต้องตัดหญ้า กินแบบนี้ทุกวัน เขาทำเป็นลำธารให้หมาเลยพี่โตจำลองธรรมชาติ มีน้ำตกให้หมาด้วยเห็นไหม น้ำตกแล้วก็ลำธาร โอ้ตรงไหนมีที่นั่งด้วยใช่ไหม ต้นน้ำทำอะไรอะ ม้าขี่ม้ากุ๊บกุ๊บ <laughs> ขี่ม้าเหรอ
แม่ดูหนูสิ
ขี่ม้าเหรอ
หนูก็เป็นหมา
อันไหนหนูทำสิ โยกเยกได้ไหม
โอเคจ้ะ
โยกเยกได้ด้วย
ไปวิ่งไป วิ่งไป
ม้าขี่ม้าโก
วิ่งไป กับเชือก
โอ้ วิ่งวิ่งเลยจับเชือกเหรอจับเชือกตรงไหน โอ้พี่ต้องขี่ม้าโอ้โห เจ้าบังคับม้า
เฮ้ยม้าไอตัวนี้ยังเด็กอยู่
ตัวนี้ยังเด็กอยู่เหรอในคอกอ่ะ
ม้าแคะ
อุ้ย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 เขาทำอะไรอ่ะ
ม้าหรือม้า
ม้า เฮ้ยเขาดุแน่เลยอะ น้องหอมอย่าไปใกล้นะคะ
ม้าโพนี่
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยวิ่งเร็วเลย
วิ่งเร็วเลยหนีเลยอะ
รอแล้ว
โอ้โอ้
รอเรือผ่าน
โอ้ โอ้
รอลิง
เขาฉีดยาอะไรให้อ่ะ
ว่าเสื้อที่เพื่อนอ่ะ
เขาฉีดยาให้ม้า โอ้ยคันจังเลยคันคัน ทำอะไรอยู่อะ คันเหรอ เห็นนะว่าเกาอยู่อะ ฮัลโหล ได้ยินเราไหมอะ สนใจหน่อยได้ไหมอะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว อายคันจริงๆเลย วาย คันเหรอคะ เดี๋ยวดูนะน้องหอมดูนะ ดูห่างเขาสิ
โอ้ยมีปูด้วย
โอ้โอ้เขาคันเขาคัน นี่ดูสิ เขาพยายามเอาตัวถู น้องหอมเกาหลังให้ม้าหน่อย
เฮ้ยกลัว
ตรงนี้เป็นกรงนกใช่ไหมพี่โต้ ดูหลังพี่โต้นะคะ ที่ดินเต็มหลังเลยเมื่อกี้ไปให้อาหารไก่มากระเด็นหมดเลย เราจะหยอดให้อาหารนกนะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
เราต้องทำการหยอดตู้ใช่ไหม แล้วอาหารก็จะร่วงลงมา แล้วเราก็จะเอาอาหารไปให้นกกันเลย ลงมายังโอ้ลงมาแล้ว แล้วเราจะให้อย่างไงเอ่ย ถ้าเราให้ตรงนี้แล้วเขาจะมาจิกไหมพี่โต้ลองยื่น ให้พี่น้ำพี่น้ำนี่ไงเข้ามาแล้วนี่ไง อย่างนั้นแหละ
ยิน
น้องหอมให้บ้างลูกน้องหอม
ไม่อุ้มหนูเลย
หนูไม่ถึงใช่ไหมเดี๋ยวหนูยื่นไว้ในรูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้บินมาแต่ยื่นไว้เหมือนแม่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นตัวผู้
นี่เขากินใหญ่เลยอันนี้ตัวอะไรพี่โต
อิเล็กตัส
อิเล็กตัส
เป็นตัวผู้ถ้าเกิดเป็นตัวสีเขียว
อ๋อ ถ้าเกิดว่าตัวเมียสีแดงเหรอ
สีแดง
นี่นะตัวเมียอย่างนี้สีแดง
แม่เขาไม่มาไปจากสี
เขาไม่มา
ไม่ถึงไม่ไฟฟ้า
นี่ไงพี่เขาบอกว่าให้ยื่นไว้ค่ะ ยื่นไว้อ่ะ ยื่นนั่นไงกินของพี่ต้นน้ำแล้วนี่ไงนี่ไง
ฟัน ไฟฟ้า
แม่ให้หน่อยนะ อ้ำ
แม่อุ้มหนูเลยไหม
หนูต้องแหย่ไว้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาหนูแหย่ไว้เหมือนแม่นะคะ แหย่ไว้เลยค่ะ แหย่ยืนรอเลยเรียกเลยค่ะ มาหน่อย
มองอยู่
มายังคะ
แม่
อูไม่ยอมมาหาน้องหอมเลย
มีความใส่ แม่มีความใส่ฟ้าเนี่ย
นี่ไงน้องหอมให้ตัวนี้ก็ได้ค่ะนี่ ตัวที่พี่น้ำให้อ่ะ
เฮ้ยแล้วไหนแดงใส่ฟ้า
เหมือนสายฟ้าของบ้านเราใช่ไหม
ใช่ ไม่กันเกมาแล้ว เขาไม่เอา
โอ้นี่ African Grey มาแล้ว
แอฟริกันเก
โอ้
มาคือเก
ตัวสีเทาใช่ไหม
เอ้ยเมื่อกี้ไอ้สีขาวมันได้กินของหนูไปด้วย
นี่ไงมาเต็มแล้วน้องหอมน้องหอม นี่จ้ะน้องหอมให้เลยจ้ะ
ว้าว
น้องหอมยื่นนั่นแหละค่ะ นี่พี่น้ำให้อิเล็กตัสใช่ไหม พี่โตให้ African Grey น้องหอมให้ ไซคอนัว
นูใส่ฟ้ายังมันแย่งกันนะ
เหมือนสายฟ้าบ้านเราเลย
นี่ไงมาซื้อ
ตัวนี้อ่ะแม่ลองให้ตัวนี้หน่อยนะ อายำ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 
เฮ้ยหนูให้ไอ้ตัวสีแดงให้ด้วย
หนูให้ตัวสีแดงใช่ไหม
ไฟฟ้าแอบออกจากบ้านหนู
อุ้ยต้นน้ำของเราหรือเปล่าเนี่ย
ของเรา
ใช่นกเราไหมอ่ะ
ทำไมไฟฟ้ามันแยกร่างเลยด้วย
สายฟ้าแยกร่างมานี่เลยเหรอ
ใช่ไฟฟ้าแยกร่างไอ้ตัวสีเทามาแล้วอ่ะ
เอาตัวให้ตัวไหนอีก
ไอ้สกันนี้ค่ะ หนูอยากเอาเลย
อุ้ยหิวเหรอลูก เขาหิวเหรอครับ ตัวนี้อ้วนใหญ่เลยอะพี่โต้
พูดใหญ่เลย
เนี่ยอ้วนกว่าสายฟ้าอีกอะอ้วนกว่าทุกตัวเลยอะ
ว่างกับสายไฟ
ทำไมสายฟ้าผอมอะ สายฟ้าออกกำลังกายเยอะเหรอ
เฮ้ยแม่หนูให้สายฟ้าแล้วหมดแล้
อ่ะอันนี้อีกลูก
ว
ที่มือแม่ มาแล้วมาเยอะเลยใช่ไหม
ว้าวหมดแล้ว
นี่มาหลายตัวเลย
เอาถึงไหนอ่ะ
ตอนนี้หมดแล้วค่ะ ตัวนี้เสียใจใช่ไหม ไม่มีอาหารให้กินเลยมาไม่ทันค่ะ น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวคนอื่นก็มาให้เขานะคะ บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมีคนมาให้นะ ไปก่อนนะ
กดไลค์ที่ปุ่มนี้นะครับ กดติดตามที่ปุ่มนี้นะคะ